จะเอาอะไรทุกคนจะเอาอะไร เอาอะไรไหม เอาไหม เนี่ย เอาไหม วันนี้เขาเขาส่งไปแล้วนะ โลโก้ขาว อะไรไหม เอาอะไรไหม อันนี้จะใส่คันนี้นะ นี่ นิ่มๆนิ่มๆ <laughs> เนี่ย สามหมื่นห้าได้สภาพนี้นะ สภาพเป็นเดิมๆนะอะไรเดิม
ติดใจข้าวๆแช่ไว้แน่นอนโคก
เสียของเรานะเสียของเรา
แช่ไว้แน่นอนโคก เมื่อไหร่
เนี่ยให้ต้มว่ามีต้มกินบ่
กินบ่เป็น
โอ้เราคือกินโคกขนาด เดี๋ยวเสียวเดี๋ยวเสียวจะไปเอาเสื้อผ้านะเอาเสื้อผ้าไปซักไว้แล้ว เขาไม่อยู่เราก็จะลักของในตู้นี่นะ
กินต้มบ่เป็นอยู่ มีหยังก็ได้
เดี๋ยว นี่ยัง โอ้มีแต่มาม่า โอ้อะไรเต็มตู้กินมาม่าครับ อะไร
โอ้ของตรงนี้เว้ย
ดูนะ เนี่ยอันละหมื่นสองหมื่นนี่ไหม อันนี้กับหมื่นนี่ ของในตู้สามสี่หมื่นเนาะเมืองรถ เฮ็ดรถเบิด เป็นแสนเนาะคือนะกินมาม่าครับ โอ
โอ้้เดี๋ยวไปบอกที่เราเลย
น้องๆน้องๆอย่าร้องเอ่ออย่าลอกเลียนแบบนะ
อย่าหาทำเด้อ
ดูครับเนี่ย ปั๊มตัวเดียวนะหมื่นกว่าบาทเนี่ยเออ เนี่ยจานอบตอีกสี่ห้าพันเนี่ย อืมกินมาม่านะทุกคน เออดูหน่อยมาม่าโอ้
ของ
ยตาเลือดตน
ของมันต้องมี
โอเคนะครับ
แล้วของมาเจอ
สามหมื่นห้า จานมาได้เด้จานเดี๋ยวของเด้สามหมื่นห้าจานเดี๋ยวของ
เนี่ย
ปั๊มปั๊มซื้อให้เจ้าของเนี่ย นี่ ฐานดำนี่ โอ้ได้อันนี้ยกเป็นไหปอกแผลยก เออประมาณนี้แหละ
ออกแข่งมือหนึ่งแล้วมือสองแล้วนั่น
บอกโอ้คือคือ ไม่ฝ่ายกันแต่สตาร์ทตีนเดี๋ยวไปแป้งครับ
เด้กับเบิ้งเปิดเบิ้งไอ้ที่ก็ได้
เดี๋ยวไปแป้ง
เนี่ย
โอ้ไม่แถไม่แถ
โอ้ยพวกเนี้ย
เจ้าของห้องเขาก็มาแล้วนะเราก็จะมาลักของนะ เบิ่งโอ้ยอีหยังนี่เบ้าบ่อันนี้
ส่งเด็กหน่อยยังว่าจะส่งอยู่มาเลย โอ้โหเลย
เห็นไหม
ผมมีมึงอยู่เว้ย
เราก็มาบุกถึงถิ่น รักจริงนะนอนกับรถ <laughs> เออรักจริงนะ
โอ้ยจะได้เลยเนาะ
เออลูกเมียก็ไม่มีเดี๋ยวนอนกับรถเจอ โอ
ตายเลย้
เดี๋ยวเช็ค เช็ครูท่อก่อน โอ้ซิงอยู่ซิงอยู่
ยังไม่ได้ติดเครื่องเลยเนาะเบิ่งว่ามันห่างเขาไปแก่ โอดเบื่อเลยเจองานเลย
นี่นะ
หกชิบหายตัวนั้น
นี่นะ
แปดหมื่นกว่าได้แค่นี้แหละครับบอกเขาหนึ่ง
ของเขาสามหมื่นห้า เนี่ยได้แค่นี้ได้แค่นี้นะชุดสีไม่ได้เนี่ยได้แค่เนี้ยที่เห็นเนี่ยโครงเข็นสามหมื่นห้า
เปิดหกเลย เปิดได้ก็เปิดเนาะ
โอ้โหเปิดไฟในตี
เปิดยัง
เออสิรีวิวคันนี้ไหม นี่นะครับเราก็จะมาปล้น
เปิดว่ามี
อะไรเขานะ
บอกบอกล่าม บอกล่ามว่ามาปั๊มมาปั๊ม
โอ้นี่นะเราก็เห็น อันนี้แล้วเนี่ยนะ
หกแห้งหกแห้ง
ฝาเดเราเห็นฝาเดแล้วเราแอบเห็นแล้ว
โคตรหกเลย
อืม เราเห็นฝาน้ำมันกับ บุดน้ำมันเครื่องแล้ว
บ่เห็นหรอกขาปั๊มร้อยขายจริงเนาะ ส่งให้เบอร์ไว้แล้วจะไปเอา
เออไม่อยากดอก
เออนัดงานมือได้ใส่บอกเลย อ้าวพี่นัดทักมา
กระเทกเต็มตู้อยู่
เต็มตัวไหนมีใบเดียวขายเลยนะยังไม่ได้ส่งให้เขาค่าจะล่ำ
เนี่ย โอ้ย
เขาดีดาวอยู่ มัวแต่ล่ำเนาะ
เออจับใส่ข้างไหนก็แล้วไปตัวไหนนะ
งานไม่ทำลำอย่างเดียว
นี่ครับเราก็ รีวิวอย่างนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาคันนี้เลยคันเสี่ยวของเรา
โคตรหก
ก็ไล่น็อตเลสนะโกน ก็มีฝาปั๊มฝาปั๊มเดิมโอ้งามใช่ปะ รอใช่ปะ โอ
ของมันต้องแน่นอนอยู่แล้ว
้ เนี่ย บัด เนี่ย
จะเป็นบรับแขก
ของ
กูต้องไปส่งห้อยเขาอยู่
ของก่อยใช้หยังไห้เนี่ย
ใช่
นี่ก็เป็นของรถผมนะทุกคน
ไม่แม่บาทนี้
ซื้อกับเสี่ยวสามหมื่นห้า
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยปั๊มไม่ได้นะปั๊มนี่ซื้อใส่ต่างหากอีกนะ สามพันหกนะ
เฮ้ยเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนสาย
เนี่ย
สายเอิ้นเลยครับแท้เลยหัวแท้เลย
โอ้เดี๋ยวปลายแห้งนั่นเนี่ยป่ะ
เอาอยู่บ่ บ่คือเด้
นี่ก็นี่ก็เป็นรถเสี่ยวนะทุกคน อันนี้เขาก็เอิ้น คันเกียร์เด้อ คันเกียร์อย่างดอกผมก็บ่ฮู้จักดอก
แต่อยากหูเลยมันสิ
อืม เดี๋ยวมันก็ หลายบาทอยู่ มึง ขาขำมัน อันนี้ก็เป็นคันสตาร์ทนะทุกคนอย่างว่า S S R โอ้พูดแล้ว ทุกคนรู้เขาจะรู้อยู่ราคาเท่าไหร่แล้ว <laughs>
เริ่มบอกแล้ว
อืม โอ้พกไว้เห็นยังนี่ เบื้องโซก โซว่า
เฮ้ยมือลิงให้แท้เลยนะนี่
แท้นะครับ
โอ้
โซว่าแท้
ยเบื่อ
รีวิวรถ หัวจ่าย เสี่ยวฝั่งลาวของเรานะครับ ผู้สนับสนุนอะไร นี่โอ้โหนี่ กำลังหากันเลย ทั้งชุดเสี่ยวเบิร์ดก็ขายนะอันนี้ สี่พันเก้าว่ะ
อิหยัง
อุดน้ำมันเครื่องนี่ไหมผอมซ้ายนี่ไหม
โอ้ ละเฉพาะราคาทุน
<laughs>
เท่าไหร่วะ ค่าเฮ็ดแปดร้อย
ขาแป้งอีก
เออค่าแป้งแปดร้อย หัวน้ำมันสองพันสอง
อืม
สายสองพันสองจักบาท
อันนี้อีก
เออนั่นแหละ
ว่าดิโอ้ห้าพันกว่า
เออ ได้ซ้ำนั่นไหมฮะ
อืมห้าพันได้แค่นี้คนเนี่ย
ได้ซ้ำนั่นเนี่ยเอายังหลายเลยเว้ย
ห้าพันเก้ามั้งสองสี่ ห้าเออห้าพัน ห้าพัน เป็นคอ ไทเทเนียม นี่นี่ เราจะลักปั๊มเขานะ จานก็เป็นเนี่ยนะ ของงาน เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เห็นบ่
อบตนะครับอันนี้ก็ ให้ เสี่ยวฝั่งลาวสั่งให้อยู่นะครับ
ขาเป็นสามเดือน
เสี่ยวเบิร์ดของเรารอสามเดือนนะจานอบต ของผมจะเป็นไส้ ไส้สี
ใส่แร่ใส่แร่
ไส้แร่นะสีแร่ๆสีเทาๆอ่ะสีแร่ๆหมุดสีน้ำเงินนะหมุดไทเทเนียมสีน้ำเงินสั่งก็ทำอยู่รอสามเดือน
เออสีออกแร่ๆหน่อย
นะครับก็เป็น ด้วงนะครับด้วง
คนทำก็ลำคนสั่งก็ลำ
ได้ไหน ด้วงนี่หมื่นหนึ่งบ่ถอดใส่รถผมเลยหมื่นหนึ่งนี่ เนี่ยคือหูแห้งแท้
บอกว่าลาบมือสองบ่เมาเว้ย บอกว่าลาบมือสองว่าสลัดโคเข็มอย่างดีบ่เอาเนาะขายตัว
บ่ บ่เอาโอ้ยเอาหมื่นหนึ่งไงผมไหมใส่รถผมเนี่ยก็มีเก็บน็อตนะทุกคน
ว่าสมควร
เอน็อตกึ่งมือนะครับ หัวสนาม จะเป็นท่อดำติดรถนะครับ ไม้ฟ้า ท่อดำตรงรุ่นนะครับสตาร์ทมือ
เก็บนิดหน่อย
คันนี้เสียวก็ได้มา คงเขียนหกหมื่นมั้ง ห้าหมื่นเออ ได้ชุดสีบอห้าหมื่น
เบ็ดเสร็จแล้วหาหมื่นหา เฮ้ยตอนนี้ไปแสนแล้ว
ไม่ตอนแรกแม้ตอนแรกแม้บรวมอะไรพวก
แต่แสนแล้วครับ ตอนนี้แตะแสนแล้ว
พวกอะไรแต่งแต่ก่อนมาแบบปั๊มเดิมเดิมโชคเดิมนะโชค
แสนสาหัสแล้วตอนนี้
เออโชคเดิมเงาเงาอย่างเงี้ยเออแต่ก่อนมามาสภาพแบบรถผมอ่ะเนี่ย แบบไม่มีอะไรมาเป็นแบบเนี่ยคันสตาร์ทแท้เลยก็เป็นแท้ชุดเบิกศูนย์นะ
แต่ผมมีมากเลยกันผมมีขั้นสตาร์ท
เนี่ย ก็เป็นปั๊มเดิมมา เออ ได้คงเข็นมาว่ะคันสตาร์ทไม่ได้ ก็จะมาประมาณแบบรถเดิมๆนะ แต่คันนี้ผมก็ได้ จากเสี่ยฝั่งลาวสามหมื่นห้าแต่เป็นรถมาเดิมๆไม่ได้ชุดสีนะสามหมื่นห้าก็แต่ไล่น็อตมาแล้วก็มี
มาคอยนั่งนะเว้ย
เก็บมาหน่อยก็ ประมาณเนี้ยเดิมๆแต่อันนี้ผมมาซื้อใส่เองเพิ่มเติม แต่จานว่าผมก็จะใส่จูไปก่อนนะสั่งทำดู
มาไม่ได้
รอสามเดือน รออบตสามเดือน
ตกบ่บวชวะ
เนี่ย อันนี้ก็ซื้อใส่ต่างหากนะ พร้อมคอพร้อมคอก็ เท่าไหร่วะ
ใส่เฮ็ดมาตอนนั้นจะว่าสามพัน
สามพันสามเออคอ
ร่วมฟอก
ทำมาสามพันสามนะ คอไทเท
มีหนังนั่งเลย มีแนวขอบทอนั่งเลย
โต
แนวนอนละมอง
รวมขอบ รวมกันห่อนมันสามพันเก้า
ถึงอยู่บ่ถึง
เนี่ยก็อันนี้หกร้อยดิข้อทอสามพันสาม ก็ก็หลอดนี่หกร้อยกับสามพันเก้าข่อยโอ้นี่เจ้าสามพันเก้า
เออ
เออ บางท่อสีน้ำเงินแท้นะหกร้อยเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้ว
อยู่ใส่ละ
เพื่อแล้ว
เนี่ยครับก็มี การสตาร์ทผมก็ซื้อไว้แล้วแหละแต่ได้อันไหนไม่รู้ฝาปงฝาปั๊มเขาก็ขายกินหมดแล้วนะ <laughs> ฝาปั๊มบนผมเนี่ย สรุปแล้วเหลือแค่เนี้ย
ไปบอกจะ ไอ้เขาเด้
<laughs> ดูดิ จ่ายเงินมาแล้วนะฝาปั๊มเดย์อะสีน้ำเงินอะเดี๋ยวเขาขายกินแล้วเออใส่นี่ไปก่อน
จะเป็น ต่อตรงเลยเลยนั่น
อันนี้
สวิตช์ไฟแท้เลยครับ
เป็นเป็นกระปุกตรงนะอันนี้ของผมเป็นกระปุกตรงนะ
สับยึดเลยนะ
กับคันหัวแหลมมันจะเป็นกระปุกนอนนะเอียงมาเอียงมาก็มีอันค้ำยึดนะ อันนี้ใส่กระปุกตรงนะทุกคน นี่ ประมาณนี้แหละ
เนี่ยสลักพักเท้า
โชคเออโชค
สลักพักเท้า
รอก่อนโชคก็รอ เออเอาไว้อยู่
เออ
โอ้โหอย่างลั่นทุกคน นี่นะเขาให้ไปด้วยนะหัวค้อน เดี๋ยวเอาไปผมก็จะไปถอดขายผมจะใส่ไอ้นั่น
หัวแตกเลย
อหย่างวะ ฮายาเต้เออเออเนี่ย
อืม
นี่นี่ผมจะใส่อย่างนี้แหละ อะไรวะโอ้สู้หัวค้อนไม่ได้โอ้หลั่นอยู่เลย เอออันเนี้ย
หัวขอนหลั่นกัวนี่
เดี๋ยวป๊อกแป๊กเล่นแล้วเล่นแล้วป๊อกแป๊ก
บ่ต้องไปโยกแห้งตามแก้วอยู่สกิด
โอ้โหแจ๋วอ่ะแจ๋ว
หัวแตก
แต่ดีไม่ดีฮายาเต้ผมก็ไม่ใส่นะแต่ผมซื้อมาแล้วมันดีไม่ผมจะขายฮายาเต้แต่ผมจะใส่หัวค้อนนะ
ไอ้เบิ่งไอ้เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
โอ้โห
เบิ่ง ทู เค ก็พอเดโคดเบิ่งสีแขกต่างกันเลย
อืม
เบิ่งเบิ่งความเนียนก่อน
อันนี้แข้งเขาทำสี สอง เค มาให้นะแต่คันของผมเสียวให้เป็นคันทำ powder coat ให้นะ คันนี้เป็นเป็นสีแข้งเป็นสี powder coat นะทุกคน อันนี้เป็น powder coat ฝุ่นเยอะนะ เนี่ยไม่ได้เช็ด
ว่าจะคุณอยู่
รถจอด
เยอะไปสุอย่างในห้องมันหกแห้ง
ดูฝุ่น
หมูนี่มาครับผมผมบ่อยมากมันหกของหก
<laughs>
เยอะมาก
เนี่ย อันนี้ ไม้ฟ้า แต่สตาร์ทตีนเด้อทุกคน เดี๋ยวจะไปแปลงอยู่
ปอกแท้นะครับปอกมือแท้เลย
ได้ปลอกแท้ด้วยเดี๋ยวทุกคน สามหมื่นห้าได้ปลอกมือแท้
เนี่ยจับเบิ่งปอกเทียมเอา
นุ่มป่ะ เนี่ยผมว่าจะใส่อันนี้นุ่มป่ะสังรามมาบ่นุ่มไหม มันก็นุ่มอยู่เลยล่ะมันก็กระชับดีอยู่ป่ะ
มันกันหนุ่ม แต่มัน จับเบิ่งตัวนั้นเนาะ
แต่ว่าเออมัน
จับเบิ่งตัวนั้นกับตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้มันหนา มันก็นุ่มกว่าแหละเนาะ
ตัวนี้เอาให้จับเบิ่งเอา คนละอารมณ์เลยกับตัวนั้นตัวนี้เทียมเลย
อืม เทียบป่ะ
ยังไม่ได้ส่งให้เขาเลยนี่
แต่หนุ่มนี่แท้หนุ่มป่ะ
ได้แล้วเหมือนกัน
เออ
ไปรอขายเขาอยู่ยังไม่มีใครซื้ออยู่ไปรอขายหมอลำอยู่
แท้หนุ่มแต่ว่าบอกเด้บอกเด้ผมมีละเดี๋ยวผมว่าผมจะใส่เหมือนกัน เพราะว่าให้มันครบเซตเอเดปลายเดนะ ปลายได้มาแล้ว ค่อยไปชมกัน
โคตรงกเลย
ฝาปั๊มเดิมก็มีนะคนหล่อๆเหมือนเสี่ยวเขาใส่ เนี่ยเนี่ยจะเอาอะไร โอ้จ๊กจ๊กแจ๊กแจ๊ก โอ้นี่อันนี้บ่แมทข่อย
เออเอาไปนำด้วยนะ
ให้พวงกุญแจเลย โอ้เห็นสติกเกอร์แล้ว <laughs> เห็นสติกเกอร์แล้วอีหยังเหลือแต่กองฝาขายกินเบิด โอ้ตายแล
ไอ้
้ ว
แกเขาเห็นดี
<laughs> นะทุกคน เอาไหม ใครเอาบ้าง เดี๋ยวผมจะลักไปนะ
เห็นมาแพ็คละยี่สิบบาทเรื่องแพงที่หาย
ทำมาแผ่นยี่สิบนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลักไปเยอะๆอยู่
นี่ นี่
เออสีนี้ก็มี เดี๋ยวผมก็จะติดรถผมรอบรอบรอบคันเลยนะ ผมจะติด นี่แหละเอาสีนี้ไหม เออติดตรงนี้ไว้ เออได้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  รถผมจะเป็นสีน้ำเงินดำนะ อันนี้กาบเก่าเป็นสีแดงแดงเทา นี่แหละก็จะมาประมาณนี้ ปลายเด อันนี้ฝาปั๊มเดิมนะของเดโทน่า เสี่ยวเขาก็มีขายแหละ ติดต่อเขาได้เนี่ย เสี่ยวฝั่งลาวเนี่ยเฟซบุ๊กตามนี้เลยเนี่ย เบอร์ตามนี้เลยอยากได้อะไร ก็หาได้หมดแหละ ด้วงปั๊ม เออล้อเดี๋ยว ล้อเป็นคอมดาวทูโทนสีเก่านะ ซี่เป็นซี่ชุบเด้อ อันอันนี้สีเก่าอยู่บ่
เออสีเก่าบ่คือดอกตัวนี้สู้ของข่อยบ่ได้
เออไม่ใช่งานเสี่ยวนะอันนี้งานติดติดรถมาที่เสี่ยวซื้อมานะ เสี่ยวแต่งานเสี่ยวเนี่ยจะเป็นชุบ
เออเปลี่ยนเลย พูด ที่สารไปอยู่พุ่นน่ะ
นี่นะ นี่บ่
เออ
โอ้
ปวดหัว
คอยที่เปิดไฟก่อน โอ้เปิดไฟเราก็ประแจงที่เรา <laughs> นี่นะโอ้สิซึนคืนคู่นี่บ่รอลูกค้า
ยังบ่ฮู้ว่าสิใส่คันใดเลย
นี่นะเป็นซี่ชุบ สั่งได้นะเขามีนะ
ของขาด
ซี่ซุปแต่ตอนนี้ของขาดอยู่
อืมนั่นนะ
เอาละในกล่องเด้ในกล่องข้างหน้าเด้
ต้องไหน
นี่เด้อีหยังอัน ซี่ยัง
ที่แท้นี่เตรียมจมชุบ
อ๋อซี่แท้ชุบ โอ้ ใครจะเอานี่เขาก็มีมาแหละ สภาพนางฟ้านี่ มือหนึ่งหรือมือสอง
เอาใส่เบิ่งเอา
มือหนึ่งเลยเนี่ย
เออมื้อใดก็แล้วแต่สิเอิ้นแล้ว
โอ้สภาพมือหนึ่งเลยนี่ทุกคนนี่ นี่ครบชุดนี่ เนี่ยสต็อปเบรกก็ดูเดี๋ยวเขาจะไป เปิดประมูลหรือลงขายที่เพจไอ้กลุ่มไฟเลี้ยว บังลมเอสเด้อ เว็บหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมเอสนั่นแหละเขาจะไปประมูลอยู่นั่นแหละใครอยากได้ถูกๆก็ มีตลอด นี่
แม่นบ่แท้บ่ เนี่ยใส่ตัวนี้ให้
นี่นะ นี่นะ นะเสี่ยวจะใส่รถผมนะตัวนี้แหละ เดี๋ยวคอยดูอีกที จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมดูดูดูมาดูตัวนี้มาดูตัวนี้ อืม มือสั่นดิ โอ
เอ้ยสาย จีพี
้
ทุกอันเลยเด้ของข่อย
เดี๋ยวจับโลโก้ขาว
บ่แม่นสายกระโปงเด้
อือหือ
สาย จี พีนิ้วละเป็นร้อยพุ่นเด้น่ะ
อือหือทุกคน
โอ้แกะก่อนเว้ย
อันนี้ลงประมูลมาแรงปะ
บอกแล้วของของลูกพี่นี่นี่ยังไม่ได้ส่งให้เขาเลย
ตัว นี่นะสายเขาจะเป็นสาย จี พี แท้นะ นิ้วหนึ่งเป็นร้อยนะนี่ นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งสายตัวนี้นี่ นี่เอาไว้ใส่น้ำมันอะสายน้ำมันอะเนี่ย แพงนะสายตัวนี้
แพงอะไรแพงจริงๆ
เฉพาะสายนี่ครับ ตัวนี้ก็มีสองร้อยสามร้อยมั้งเนี่ย ยาวเท่านี้นี่
เป็นเราไป ปล่อยน้อยๆก็พอละ
<laughs>
มันสิรวยมันยังดอก
โอ้มีสต็อปเบรกให้พร้อมปะ
เออสวิตแรงดันเนาะ ส่งให้เขาก่อนเดี๋ยวลูกพี่ด่า
ส่งลูกค้าแล้ว โอ้ส่งงานใหญ่ไปแล้ว ครับก็ประมาณนี้แหละเออเดี๋ยวมาดูล้อผมนะ
ดุมเบิกนะครับ มันไม่ดุมเห็ดสีเด้ ไอ้จุบลมไปใส่ไปให้บ่
โอ้เดี๋ยวจุบลุมเอิญพร้อมเนี่ย
อ๋อ
คุณนะโอ้ คู่ละหมื่นหุ่นเด้อขันของแท้นี่ เบิ่งก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวมาดู
ได้ใส่ไปบ่รอหลัง บ่ลาไปใส่ไปบ่
โอ้ ปาด โอ้เซนเซอร์เอออย่างโฟกัสไหมกล้อง กล้องเออ อืม นะ ก็ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น จี ซี ซี ชุบงานเสี่ยวก็ส่งมาให้ช่างรามขายอยู่นะ เนี่ย ไม่รู้กับช่างรามหมดยังแต่ตอนนี้กับเสี่ยวหมดแล้วของขาด
เงินมัดนะ เงินมัดของกับเงินเลย
<laughs> ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเสร็จอีกทียังไงเดี๋ยว
บ่เสียง่ายเลยครับ ก็จะแล้วง่ายบ่
<laughs> ปีหน้าครับทำปีนี้ขี่ปีหน้าปีนี้จะเสร็จหรือเปล่าแล้วรอจานรอโชคอีก อืม ก็ประมาณนี้ดูดูคร่าวๆไปก่อนนะ วันนี้มันสีม่วงปะสีม่วงก็สีน้ำเงินปะ คือออกม่วงม่วง นะปลายแฮนด์ ดูอีกทีว่าผมจะใส่ไหมเดี๋ยว ถ้าไม่ใส่ผมก็จะขายแหละ <laughs> ใส่น้ำก็นุ่มอยู่ใส่บางทีจะใส่แค่ปลายกับฝาปั๊มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
<laughs> ก็ประมาณนี้เดี๋ยว ตัวนี้แล้วผมก็จะเก็บอยู่กับคันเกียร์นะ แต่ ขาตั้งได้แล้วนะไอ้ขาตั้งแบบเนี้ยเออ
นี่
เออนี่มาเออ อ๋อนี่นี่ นี่บอกของผม
เออ
อ่านี่นะของผมทุกคน ก็นี่แหละ
ให้เหลือเนาะให้เหลือจะอะไรสองได้
นี่นะ
เออ
อันนี้ก็นี่นะ โอ้อันนี้เลยเนาะ สาวญี่ปุ่นเนาะ ขาวเนียนบ้านนี่ เอานี่แล้ว อันนี้แหละจังหล่างง่ายเสร็จง่าย โอ้อันนี้ขาโตนคักเว้ย อ้าวนี่บ่มูนไปแล้วแม่นบ่นี่คนละอัน
คนละโต้มีสองโต้
คนละโต ผมอ่านเมื่อกี้ดีกว่าทุกคน โฟกัสกล่องมันบ่โฟกัส
เอาไปนำเลยเอาไปนำกันเลย บ่ต้องไปขายกินมาได้
ขายขายไปโหลด
ขายกินมาได้
<laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ผมว่าจะเปิดตู้แต่ผมเปิดไม่เป็นนะผมไม่เปิดดีกว่า เพราะของในนี้มันก็ อือหือ <laughs> หลายหมื่นอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวล่วงขึ้นมาแล้วงานงอก ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ จะมาลักถ่ายใหม่นี่ก็มีผ้าเบรกแท้นะใส่ปัดข้างนะ แบมโบแบมโบนะ โฟกัสที่ล่า โอ้กล่อง เห็นไหมเออ เห็นไหม เออ ประมาณนี้แหละ อูน้ำมันเครื่องบ่เนี่ย เอามันเป็นแบบกดเอาบ่หมุน ตอนนี้แหละ ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ